ครับ หินเจียตันใบมันแตกเนาะครับ ใบมันแตกเอาออกบ่ได้ เฮาล็อกนี่แล้วเฮาเอาคีมล็อกขัน หัวมันสิแตกเนาะครับ ให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เอาน็อตสี่ตัวออกแล้วก็เอาออกมานี่ครับ ครับ ออกมาจั่งซี้ บัดนี้เฮาก็ไปพุ้นละครับ ไปเอาออก จับปากกา เอาคีมล็อกไขออก คีบข้อมาเด้อครับ จับตรงนี้มันนะครับเด้อ จับเฟืองมันนี่ครับนี่ จับเฟืองมันครับ จับเฟืองมันนะครับเนาะ จับแน่นๆ เด้อ ครับ จับส่ำนี้แหละครับ จับไว้ จับปากกาไว้แน่นเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาคีมล็อกหนีบออกครับ ครับ คีมล็อกจับแน่นๆ แล้วก็หมุนออกจั่งซี้ครับ ออกแล้วครับเนี่ย ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถืกอย่างมันหัว ย่านหัวมันแตกครับ ครับ เมื่อเฮาออกได้แล้ว เฮาเอาไปใส่เนาะ ประกอบคือเก่าแล้วครับ ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้เนาะครับ มันก็สิออกง่าย แล้วก็สิบ่พังตัวอื่นนะครับ ถ้าเฮาใส่ตัวนี้ล็อกแล้วเอาแนวขันน่ะ เสื้อตัวนี้มันแตก มันสิล็อกบ่อยู่เนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ ครับ เฮาก็ถือโอกาสใส่จาระบีให้เพิ่นเลยนะครับเด้อ เฮาก็ใส่จาระบีให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ประกอบเข้าไปคือเก่ามันล่ะครับ ประกอบไปถืกหม่องมันก็ลงเก่าหม่องเก่ามันเนาะครับเนาะ คันบ่ถืกมันก็สิบ่ลงซั่นล่ะ ครับ โอเคเนาะครับ โอเค ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ใส่ได้สำหรับ อันนี้ก็หมุนออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ถ้าใบแตกมันสิ <laughs> ครับ ถ้าใบแตกมันสิออกยากครับผม ขันน็อตให้แน่นแล้วก็ใส่ได้คือเก่าครับผม ครับ ถ้าใบแตกมันสิออกยากนะครับ บางทีมันสิพังนะครับ เฮาก็เฮ็ดออกง่ายๆ จั่งซี้นะครับเด้อ ผู้ใดก็ได้ครับผม